1144 แพ็คลิงก์สวัสดีค่ะ ขอทราบหมายเลขเครื่องค่ะ
995559 ค่ะ
995559 ค่ะ
ตั้มนี่ส้มนะ
ตั้มนี่ส้มนะค่ะ
ตอนเด็กๆชอบเรียนคณิตศาสตร์
ตอนเด็กๆ ชอบเรียนคณิตศาสตร์ค่ะ
เรื่อง square root
เรื่อง square root ค่ะ
ไม่ใช่ root ธรรมดาด้วยนะ
ไม่ใช่ root ธรรมดาด้วยนะค่ะ
แต่เป็น root
แต่เป็น root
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 อ๋อพี่คะไม่ใช่ค่ะคือหนูเขินเฉยๆอะค่ะ
อ๋อค่ะ
คือหนูหมายถึง
หมายถึงอะไรเหรอคะ
รู้เธอที่สั
รู้เธอที่ซักค่ะ
ก รักเธอที่สุด
รักเธอที่ซูดค่ะ
แค่นี้ละค่ะ
ขอบคุณที่ใช้บริการนะคะ